คุณครูทุกท่านครับ วันนี้ผมไปเจอเว็บไซต์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ใช้ในการสร้างเกมตอบคำถามแบบสุดสนุกเลยนะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม Enter pin เลยนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดไปลุยพร้อมๆกันเลย เกมตอบคำถามใหม่ล่าสุดสำหรับห้องเรียนทั่วจักรวาลนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share ครับ วันนี้ครับผมมีเครื่องมือนะครับที่ช่วยสร้างรอยยิ้ม สร้างความสุข สร้างเสียงหัวเราะนะครับ แล้วก็สร้างความเพลิดเพลินในการเรียนรู้มาฝากครับ ซึ่งเป็นเกมตอบคำถามใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ใหม่ล่าสุดเพิ่งเจอสดสดร้อนๆเลย ก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับคุณครู แล้วก็อยากให้คุณครูเนี่ยนะครับเชิญชวนคุณครูทั่วจักรวาลนะครับ ส่งต่อเครื่องมือนี้ถึงห้องเรียนทั่วประเทศไทยนะครับ เว็บไซต์ที่ผมพูดถึงนี้นะครับ มีชื่อเว็บไซต์ว่า playbadabing dot com นะครับ p l a y b a d a b i n g dot com นะครับ ซึ่งจะเป็นเว็บไซต์ที่เจ๋งขนาดไหนนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า playbadabing dot com นะครับ ซึ่งเข้ามาแล้วก็จะเจอกับตัวหนังสือเบลเลอร์บล่าเลยนะครับ ที่เขียนว่า Bada Boom Let's talk up and learn in a fun way นะครับ ซึ่งก็เราเนี่ยนะครับมาถึงเว็บไซต์นี้แล้วถ้าเกิดเราลองกดนะครับ มันจะมีเสียงด้วยเนี่ยครับ กดไปตรงไหนมันก็จะมีเสียงนะครับ คือผมยังสงสัยว่าเขาตั้งใจจะทำให้มันมีเสียงทุกพื้นที่ของเว็บไซต์เลยหรือเปล่านะครับ แต่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเว็บไซต์นี้มากๆเลยนะครับผมโอเคครับ หลังจากที่เรามาถึงแล้วนะครับ เราก็จะไปเริ่มต้นการที่ปุ่ม sign up เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับผมจะขออนุญาตไม่สมัครให้ทุกท่านดูกันแล้วกันนะครับ เพียงแต่ว่ากดมาในปุ่ม sign up นะครับ ก็คือการสมัครใช้งานเว็บไซต์นี้หรือว่าสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ก็เพียงแค่กรอกอีเมล กรอก username กรอก password นะครับ หรือจะล็อกอินนะครับ sign up with Google ก็ได้ Facebook ก็ได้ Twitter ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตข้ามไปเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในเลยครับ
A few moments later.
โอเคครับ หลังจากที่เราสมัครเป็นสมาชิกและเข้าระบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่ในหน้าของ Dashboard ซึ่งก็จะปรากฏเมนูอยู่ทั้งหมด เจ็ด หัวข้อด้วยกันนะครับ ก็คือ Home Create a Game Game List Video Tutorial Report Feedback แล้วก็ Log Out นะครับ ในที่นี้นะครับเราจะกดไปในส่วนของ Create a Game นะครับ แล้วก็เริ่มต้นใส่เกม Title นะครับ หรือว่าชื่อของเกม ในที่นี้ผมจะพิมพ์ว่านะครับ Mix นะครับ ที ดี เอส Quiz นะครับ Mix ที ดี เอส Quiz นะครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่ปุ่มที่เขียนว่า Let's create a game นะครับ ก็จะรอ loading แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค หลังจากที่เราสร้าง title ของเกมหรือว่าหัวเรื่องของเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับ เป็นเมนูให้เลือกอยู่ สอง อันด้วยกันก็คือ question กับ play game นะครับ ก็เราจะกดไปในส่วนของ add question นะครับ เพราะว่าเราสร้างหัวข้อของข้อคำถามเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกดไปที่ add question ก็คือเพิ่มข้อคำถามนะครับ สังเกตดูนะครับ เรากดตรงไหนก็ช่างมันจะมีเสียงติ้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 งขึ้นมานะฟิบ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 นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเริ่มต้นสร้างข้อที่หนึ่งนะครับ สร้างข้อที่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นหน้าตาของการสร้างนะครับ ลักษณะแบบนี้ เริ่มต้นจาก time duration ก็คือการจับเวลาในแต่ละข้อนะครับ ถ้าเกิดตั้งต้นเลยเนี่ยไม่มีการปรับค่า จะอยู่ที่ สามสิบ วินาทีนะครับ สามสิบ วินาที เราสามารถปรับได้นะครับ พิมพ์ตัวเลขใส่ได้นะครับ สมมุติว่าผมปรับเป็น ยี่สิบห้า นะครับ แล้วข้อคำถามเนี่ยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองกดดูก่อนว่าสามารถใส่อะไรได้บ้างนะครับ โอเค อันนี้สูตรทางคณิตศาสตร์นะครับ โอเค ได้ไหมนะครับ ก็น่าจะพอใช้ได้นะครับ สามารถ add รูปภาพได้ไหมนะครับ select image to be upload นะครับอ่าสามารถเลือกรูปภาพได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูทีละอันก็แล้วกัน ในที่นี้ผมขออนุญาตลองดูก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น embed link อ่า โอเคนะครับ อันนี้ก็อาจจะค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงเดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยนะครับ ใส่ลิงก์ได้ไหมโอเค ใส่ลิงก์ได้นะครับ แล้วก็อันนี้อะไรนะครับ ขออนุญาตลองกดดู อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์นะครับ โอเค ผมขอเริ่มต้นข้อแรกง่าย ๆนะครับ ขอเริ่มต้นข้อแรกง่าย ๆนะครับ ก็คือการพิมพ์นะครับ ลงไปเลยนะครับ โดยการพิมพ์ว่า สิบบวกสิบ ในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นโจทย์นะครับ เป็น question นะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากที่เราพิมพ์ข้อคำถามลงไปแล้วเนี่ย เราสามารถเลือกรูปแบบของข้อคำถามได้อีกนะครับ สีน้ำเงินคือ multiple answer นะครับ เอ็ม ซี ก็น่าถ้าเกิดผมเดานะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น multiple choice ก็คือการที่เราสามารถตั้งโจทย์แล้วให้นะครับผลลัพธ์นะครับ หรือว่าตัวเลือกเนี่ยนะครับ มีคำตอบที่ถูกต้องได้มากกว่าหนึ่งคำตอบนะครับ ส่วน single answer เอ็ม ซี นะครับ หรือ single answer multiple choice ก็คือ หนึ่งคำถามนะครับ หนึ่งคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ หนึ่งคำถาม หนึ่งคำตอบที่ถูกต้องนะครับ สังเกตดูว่าผมกดนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดนะครับ multiple answer เอ็ม ซี นะครับ สังเกตดูว่าสามารถกำหนดคำตอบที่ถูกต้องได้มากกว่า หนึ่งคำตอบ อันนี้ผมคิดว่าหลาย ๆ เว็บไซต์เริ่มมีแบบนี้แล้วนะครับ Text answer นะครับ อันนี้ก็น่าจะพิมพ์ตอบนะครับ พิมพ์ตอบ แล้วก็มี match นะครับ Equation Doodle นะครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ผมขออนุญาตไม่ลองกันแล้วกันนะครับ แล้วก็อีก สอง อันนะครับ Range Value Answer นะครับ ลองกดดูซิคืออะไร อ๋อ อันนี้มีค่า max ค่า min นะครับ ในลักษณะแบบนี้ ขออนุญาตไม่ลองนะครับ เพียงแต่อธิบายแล้วก็อยากให้ท่านไปลองดูต่อเนาะ และอันสุดท้ายก็คือ Open Ended Question Survey นะครับ ก็คือคำถามปลายเปิดหรือว่าเป็นการสำรวจเฉยๆอันนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะพาท่านลองขออนุญาตลองอยู่ สาม อันด้วยกันนะครับ ลองอยู่ สาม อันด้วยกัน หลังจากนั้น เมื่อจบคลิปนี้แล้วนะครับ ยังไงก็อยากให้ท่านไปทดลองกันต่อนะ ผมจะเริ่มต้นจาก Single Answer เอ็ม ซี นะครับ ก็คือการกำหนดแบบนี้นะครับ หลังจากที่เรากดแล้วก็จะมีสิ่งที่นะครับปรากฏขึ้นมาเป็นกล่องนะครับ วงรีนะสี่เหลี่ยมมุมมนแบบนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ ตัวเลือกลงไปนะครับ ในที่นี้ผมจะพิมพ์ ยี่สิบ นะครับ อันนี้ อันนี้เป็น สามสิบ นะครับ สังเกตดูว่า เมื่อเราพิมพ์แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีนะครับ สิ่งที่เป็น preview ขึ้นมาให้ดูตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะกดติ๊กถูก อ่า โอเค อันนี้มันถูกอยู่แล้วนะครับ อ่า สังเกตดูว่า เราจะมีการติ๊กถูกในส่วนของ is a correct answer นะครับ สามารถเปลี่ยนได้เนาะ ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มที่คำอธิบายเพิ่มเติม เมื่อเด็กๆตอบเสร็จแล้วเนี่ย ก็อาจจะอธิบายเพิ่มเติมก็ได้หรือไม่อธิบายก็ได้นะครับ โอเค หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ ผมจะกดไปที่ปุ่ม finish and go back นะครับ finish and go back ในที่นี้นะครับ เราก็จะได้คำถามเข้ามาหนึ่งข้อแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเพิ่มอีกนะครับ ก็ add question ไปอีกนะครับ add question ไปอีกนะครับ อันนี้ผมจะลองกำหนดเป็น ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ อันนี้ผมจะลองอย่างที่บอกทุกท่านนะครับ ว่าตัวเลขอะไรบวกกับตัวเลขอะไรแล้วได้เท่ากับ สิบ นะครับ multiple answer เอ็ม ซี นะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็น ห้าบวกห้า นะครับ สิบบวกศูนย์ นะครับ สองบวกแปด นะครับ ใส่ได้เพิ่มอีกไหม โอเคได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ อันนี้ลองเป็น ห้าบวกหก นะครับ ก็จะมีถูกอยู่ สาม อันด้วยกันนะครับ A B แล้วก็ C นะครับ A B แล้วก็ C นะครับ add choice ได้ด้วยนะครับ add choice เพิ่มได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ remove choice ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลองดูซิว่ามันจะมีปุ่มที่เพิ่มคำถามอีกไหมในตรงนี้ โอเคนะครับ จะต้องกด finish แล้ว go back กลับไป ตอนนี้เราได้สองข้อแล้วนะครับ ได้สองข้อแล้ว ต่อไปผมจะลองแทรกในแบบที่เป็น ในส่วนของ อีกอันนึงนะครับ ก็คือ text answer นะครับ ผมจะลอง เป็น ห้าสิบ บวก ห้าสิบ นะครับ ข้อนี้สัก สามสิบ วินาที text answer แล้วก็ เป็นเฉลยตรงนี้นะครับ ลองพิมพ์เข้าไป หนึ่งร้อย นะครับ อ่า ลักษณะแบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะตรวจได้ไหม แต่ว่าไอตัว hint เนี่ยมันน่าจะเป็นคำใบ้นะครับ เป็นคำใบ้ถ้าเกิดใส่แบบนี้มันน่าจะเป็นเฉลยเลยหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูก่อนกันแล้วกันนะครับผม อันนี้ลองดูซิว่าอันนี้คืออะไร นะครับ อืม ตรงนี้น่าจะเป็นเฉลยนะครับ multiple choice multiple correct the text answer you can use new line to define more than one correct answer อ๋อ โอเค อันนี้เป็นการเหมือนกำหนดคำตอบที่ถูกต้องนะครับคำตอบที่ถูกต้องได้มากกว่าหนึ่งคำตอบโดยการแบ่งเป็นบรรทัดนะครับ โดยการแบ่งเป็นบรรทัด สมมุติว่าผมลองตั้งค่าตัวเลขตรงนี้นะครับตั้งค่าตัวเลขตรงนี้ แล้วก็ลองเปลี่ยนตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นคำใบ้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ละนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งร้อยได้นะครับ หลังจากนั้นอันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่ได้มากกว่านั้นอีก อย่างเช่น ห้าสิบ บวก ห้าสิบ แปดสิบ บวก ยี่สิบ หกสิบ บวก สี่สิบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากอะไรมากมายก็หนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบก็ได้นะครับ โอเค หลังจากนั้นกด go back นะครับผม ทีนี้ขออนุญาตพาทุกท่านไปลองอีกอันนึงในส่วนของการใส่รูปภาพนะครับ โอเคครับ ผมก็จะกำหนดค่าเป็น สามสิบ กันแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นผมจะลองพิมพ์ว่าจากรูปภาพ เรียกว่านะครับ จากรูปภาพเรียกว่านะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพเข้ามา ทีนี้ผมจะลองกดไปที่ปุ่ม select image to be uploaded นะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพเข้ามา โอเค ในลักษณะแบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาได้ไหมนะครับ โอเค หลังจากที่เรากดแล้วมันจะขึ้นปุ่มที่เขียนว่า upload one image ผมจะกดอีกหนึ่งครั้งนะครับ อืม มันก็จะอัปโหลดรูปภาพเข้ามา รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว หลังจากนั้นลองกดไปที่ Code Gallery นะครับ รูปภาพขึ้นไหม อืม รูปภาพไม่เห็นขึ้นนะ นะครับ ขออนุญาตลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ๋อ มันต้องกดที่รูปภาพนี้หรือเปล่า อ๋อ ต้องกดที่รูปภาพแบบนี้นะครับ ข้อจำกัดของเว็บไซต์นี้อันนึงที่ผมสังเกตเห็นนะ มันค่อนข้างที่จะมีกราฟิกที่อาจจะยังดีกว่านี้ได้อีกในอนาคตผมมั่นใจว่าเขาน่าจะพัฒนามากขึ้นกว่านี้นะครับ โอเค มันขึ้นโค้ดแบบนี้ทุกท่านไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าให้เราเรารู้กันแล้วกันว่าเราแทรกรูปภาพแล้วให้ดูเฉพาะ preview ในส่วนทางด้านขวามือในหน้าจอของมือถือตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นผมจะเลือกเป็น Single Answer เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็พิมพ์ choice ลงไป cat cat dog นะครับ อ่ะโอเค เลือกคำตอบที่ถูกต้อง แล้วก็ rat แล้วก็ bat นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราจะกดไปที่ go uh finish go back นะครับ
A few moments later.